สวัสดีครับผม มาต่อกันเลยครับ วันนี้ได้เมนูน้ำตกครับ ก้อยน้ำตกงัวครับ ก่อนอื่นก็เฮาก็มาหั่นเนื้อไว้ก่อนครับ บ่ต้องหั่นชิ้นใหญ่เด้อครับ มันสิหยาบครับ เติมพลังก่อนครับ ด้วยไวน์ขาวปี สี่สิบ ครับ สุดยอดแนวเฮ็ดกินแซ่บครับ อันนี้ตับหวานครับ พอหั่นเสร็จแล้วก็มาปาดเพียลงไปครับ ใส่ให้มันนัวๆจักหน่อยครับ หั่นเสร็จแล้วก็ไปค้างเตาครับ รวนให้มันหอมๆจักหน่อยครับ พอมันได้ที่แล้วก็มาปรุงครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำปลาก่อนเลยครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ พริกป่นครับ แล้วแต่ใครชอบเผ็ดครับ เอาอีกแล้วครับ มาถึงที่เด็ดครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่เลยบ่แซ่บครับ จากนั้นก็ใส่ดีลงไปครับ คนๆให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ แล้วก็ซีมเบิ่งครับ รู้สึกว่าขาดความเค็มครับ น้ำปลาไปอีกจักหน่อยครับ สุดท้ายแล้วก็ใส่ผักลงไปครับ หอมผักชีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ซีมเบิ่งอีกจักรอบครับ แซ่บครับ หวัดดีครับผม